อันใส่อยู่ฮะฮะนี่กันออกเพิ่นนี่ครับ แบบนี้นั่นแหละ นะคะตอนนี้ค่ะผู้เกษรที่สุกคนทัานก็กำลัง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không bỏ lỡ